สดชื่น เฮ้ย บ้านเฮานี่ก็ดีเนาะ บ่มีโคบอกโควิดอิหยังเลย มึงเป็นหยังอ่ะ
หมู่เราเป็นแกนนำโควิดในโรงเรียนแล้ว แล้วในชุมชนเราล่ะ เราสิมั่นใจได้จั่งใดว่าคนที่ไปเฮ็ดงานกรุงเทพสิบ่กลับมาบ้านเรา ข้อยรู้แล้วว่าสิเฮ็ดจั่งใด
เฮ็ดจั่งใดเรา เฟรมเฟรมพ่อโตอยู่บ้านบ่
พ่อก็อยู่บ้านอยู่มีหยังเหรอเพื่อน
มีหยังละล่ะ
พ่อผู้ใหญ่ประกาศรณรงค์โควิดให้นะครับ
ได้ได้เดี๋ยวประกาศให้เด้อ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดกำลังระบาดอย่างรุนแรง พี่น้องสิไปไสมาไสก็ให้พี่น้องสวมใส่แมสเด้อครับเด้อนะครับพกเจลแอลกอฮอล์ไปนำได้ก็ดี การ์ดอย่าตกครับ ส่วนบุคคลภายนอกที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ของเฮาก็ให้กักตัวสิบสี่มื้อนะครับเด้อตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข เพราะฉะนั้นเฮาสิหยุดยั้งโรคระบาดนี้บ่ได้ครับ เป็นอันตรายกับพี่กับน้องกับลูกกับหลานเฮา ขอให้พี่น้องตระหนักในข้อนี้นะครับเด้อ
ครูครับ ช่วยแนะนำการเป็นแกนนำการสร้างจิตสำนึกให้สังคมไทยรอดพ้นจากโควิดนะครับ
อืมอันดับที่หนึ่งพวกเธอให้รณรงค์หน้าเสาธงเด้อ อันดับที่สองเข้าสู่ชุมชนโดยการเดินรณรงค์เด้อลูกเด้อก็สิประมาณนี้ล่ะ
สวัสดีครับหยุดเที่ยวเพื่อชาติเลยครับ
ครับ ล้างมือบ่อยๆด้วยครับ
สวัสดีครับช่วยกันป้องกันโควิดนะครับ
สวัสดีครับ ล้างมือนะ
การสร้างจิตสำนึกที่ดีคือการเฮ็ดให้เบิ่ง
คันทุกชุมชนมีแกนนำที่ดีแบบพวกเรา
สังคมไทยสิรอดพ้นจากโควิด มาร่วมสร้างจิตสำนึกที่ดีนำหมู่เราเด้อครับ